บทที่607เสี่ยวไปอย่างนั้นหรือ ริมฝีปากของกวนอูไปอดไม่ได้ที่จะกระตุก รอยยิ้มอันอบอุ่นปรากฏบนใบหน้าของเขาและเขาพูดว่า ฉันวาดสิ่งนี้ด้วยมือของฉันเอง ดวงตาของเซียวยี่เป็นประกาย และเขาพูดด้วยความประหลาดใจ คุณวาดเองหรือ กวนอูไปเดินไปที่แผนที่ ยกมือลูบแผนที่ด้วยความคิดถึงแล้วพูดว่า เพราะว่ากองทัพกวนเจี๋ยคอยคุ้มกันบริเวณชายแดนด้านตะวันตกของต้าหยู ก่อนที่ฉันจะออกไปสนามรบกับพ่อครั้งแรก เป็นเวลา2 ปีที่ฉันเดินทางไปทั่ว ทั้งทางทิศตะวันตกของภูเขาเฟยเซีย ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำซีหลง และวาดแผนที่นี้ด้วยมือของฉันเอง เขายกริมฝีปากขึ้นแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม แผนที่นี้น่าทึ่งมากในสมัยนั้นมันช่วยเราได้มาก คุณสามารถได้เปรียบคู่ต่อสู้ หากคุณรู้จักตัวเองและศัตรู เซียวยี่ท่องประโยคนี้อย่างเงียบๆ และตบไหล่ของเขาอย่างมีความสุขและพูดว่า เสี่ยวไปคุณทำแผนที่นี้ได้อย่างชัดเจน ใช้เวลาเพียง2 ปีก็สามารถได้เปรียบในสนามรบ กวนอูไปรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ไม่ว่าโลกภายนอกจะคิดอย่างไรกับเจ้าชายน้อยเจิ้นหนาน นิสัยที่ไม่โอ้อวดและร่าเริงของเขาทำให้เขาประทับใจ เขารู้สึกใจดีเป็นพิเศษและเขาอดไม่ได้ที่จะยิ้ม รอยยิ้มในเวลานี้ดูจริงใจมากกว่าความสุภาพปกติของเขาและพูดว่า เจ้าชายเซียวโต๊ะทรายอยู่ตรงนี้ ในเมื่อเราคุ้นเคยกันดี เรียกฉันว่าอายี่ เรียกเจ้าชายเซียวฟังแล้วห่างเหิน เซียวยี่พูดอย่างไม่ใส่ใจและจูจือที่อยู่ด้านข้างก็คิดว่า นี่เป็นครั้งแรกที่พวกคุณพบกันไม่ใช่เหรอ เซียวยี่เดินตามเขาเข้าไปในห้องอ่านหนังสือ และเห็นโต๊ะทรายขนาดใหญ่วางอยู่ตรงกลาง รายละเอียดสมจริงของโต๊ะทรายนี้ไม่น้อยไปกว่าแผนที่ด้านนอก ไม่เพียงแต่ภูเขาและแม่น้ำจะถูกวาดอย่างสมจริงเท่านั้น แม้แต่แม่น้ำยังถูกจำลองด้วยสารประหลอดอีกด้วย การกระจายตัวของภูเขาและป่าไม้ก็ถูกสร้างขึ้นอย่างชัดเจน เซียวยี่ไม่สามารถละสายตาออกไปได้ และถามโดยไม่หันกลับมามอง แม่ทัพเสี่ยวไป สิ่งนี้คุณก็ทำมันด้วยมือของคุณเองเหรอ กวนอูไปต้องการแก้ไขตำแหน่งของเขาแต่พูดอย่างช่วยไม่ได้ ใช่ ความจริงเขามีมากกว่าแค่แผนที่และโต๊ะทราย แต่น่าเสียดายที่พวกมันถูกทำลายทั้งหมด อย่างไรก็ตามโต๊ะทรายนี้และแผนที่ด้านนอกถูกสร้างขึ้นใหม่จากความทรงจำในเวลาว่างของเขา ในแง่ของรายละเอียดมันอาจจะไม่ดีเท่าเมื่อก่อน แต่ก็ใกล้เคียงมาก กวนอูไประงับความโศกเศร้าในใจแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม นี่คือโต๊ะทรายที่ทอดยาวของภูเขาเฟยเซีย ต้นไม้และต้นไม้ทุกต้นในนั้นได้รับการบูรณะอย่างดี ฉันเชื่อว่าจะไม่มีโต๊ะทรายภูเขาเฟยเซียที่มีรายละเอียดเช่นนี้อีกในต้าหยู เจ้าชายเซียวคุณช่วยต่อสู้กับฉันได้ไหม แสงวาบแวบในดวงตาของเซียวยี่ แน่นอน สนามรบล้อมรอบด้วยภูเขาเฟยเซีย และแต่ละฝ่ายมีอาณาเขตของตนเองให้ปกป้อง เมื่อพวกเขาเข้าสู่สนามรบ ท่าทางของคนทั้งสองก็เปลี่ยนไปทันที การต่อสู้ดำเนินไปจนถึงค่ำ ตั้งแต่แรกเริ่มเซียวยี่มีแรงผลักดันในการโจมตีที่รุนแรง บนสมมติฐานที่จะยึดภูเขาเฟยเซียให้ได้ โดยมีกองทหารกลุ่มเล็กของกวนอูไปยังคงก่อกวน อย่างไรก็ตามโดยไม่คาดคิด เซียวยี่ใช้กองหน้าเพื่อพัวพันกับกองกำลังสอดแนมของกวนอูไป จากนั้นจึงรวมกองกำลังชั้นยอดของเขาเข้าโจมตีด้านหลัง โดยใช้เส้นทางเล็กๆจากภูเขาเฟยเซีย การเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัวครั้งแรกระหว่างทั้งสองฝ่ายเริ่มต้นขึ้น และด้วยการโจมตีของกองกำลังชั้นยอดของเซียวยี่ทั้งหมด กวนอูไปจึงสูญเสียคนไป1 ใน 4และสัตว์อีกครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นเซียวยี่ก็เริ่มโจมตีอย่างรุนแรงและทำการเคลื่อนไหวที่ไม่คาดคิด ซึ่งทำให้กวนอูไปรู้สึกลำบากอยู่พักหนึ่ง อย่างไรก็ตามตามคำพูดของกวนอูไป เขามุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จมากเกินไปและขาดความแข็งแกร่งเพียงพอ กวนอูไปใช้การป้องกันแทนการโจมตี และสามารถทำลายกองกำลังของเซียวยี่ได้จำนวนมาก ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็เปิดศึกอย่างเด็ดขาดที่ตีนเขาเฟยเซีย ทางด้านตะวันตกจนรู้ผลแพ้ชนะ บทที่ 608 เซียวยี่ไม่ได้รู้สึกหดหู่เลยเกี่ยวกับความพ่ายแพ้ ในทางกลับกันเมื่อความพ่ายแพ้ถูกกำหนดแล้ว เขาพูดด้วยสายตาที่สดใส เสี่ยวไปคุณสร้างรูปแบบการต่อสู้ครั้งสุดท้ายด้วยตัวเองเหรอ ใช่ เขาวางธงเล็กๆลงบนโต๊ะทรายแล้วกล่าวว่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบตามการซุ่มโจมตี10ด้าน ฉันได้ออกแบบรูปแบบทั้งหมด7รูปแบบ อายี่สนใจที่จะฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ ชื่อเรียกเซียวยี่ของกวนอูไปก็เปลี่ยนไปเช่นกัน เซียวยี่พยักหน้าและกล่าวว่า แน่นอน กวนอูไปหยิบธงเล็กๆ10ธงที่มีสีต่างๆกัน แสดงให้เห็นทีละธงบนโต๊ะทรายและพูดอย่างมีหลักการ รูปแบบการซุ่มโจมตีจาก10ด้านมักจะอาศัยภูมิประเทศของภูเขาและแม่น้ำ แต่รูปแบบเหล่านี้เป็นที่รู้จักมากเกินไป และเป็นการยากที่จะบรรลุผลของการโจมตี ดังนั้นบนพื้นฐานนี้ กวนอูไปพูดอธิบายอย่างละเอียด เซียวยี่ฟังอย่างตั้งใจทั้งคู่เกือบลืมเวลา และท่ามกลางการศึกษายุทธวิธี เสี่ยวซือถือยาและเคาะประตูอย่างไม่แสดงอารมณ์ เมื่อเห็นกวนอูไปดื่มยา เซียวยี่ก็ตระหนักว่าเขาอาจมีอาการบาดเจ็บเก่าที่ยังไม่หายดี เขาจึงรีบหยุดเรียนและให้กวนอูไปพักผ่อน อาหารเย็นได้ถูกจัดวางไว้ในห้องอ่านหนังสือแล้ว เนื่องจากเขายังคงเฝ้าห้องโถงไว้ทุกข์ด้วยความกตัญญูอยู่ อาหารจึงค่อนข้างเรียบง่ายและทั้งสองคนนั่งลงตรงข้ามกัน แม้ว่าจะมีคำพูดที่ว่าตามมารยาทที่ดี เวลากินไม่ควรพูดและเวลานอนก็ไม่ควรพูด กวนอูไปเติบโตในค่ายทหารและไม่สนใจคำพูดพวกนี้เลย และเซียวยี่ เขาไม่เคยสนใจว่ากฎคืออะไรตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ดังนั้นกวนอูไปจึงพูดขณะรับประทานอาหารมื้ออาหารของเขา ตอนนี้ฉันอยากจะบอกว่าคุณมีความคิดอยากชนะที่รุนแรงเกินไป ท่านปู่ก็พูดอย่างนั้น ฉันก็รู้ว่ามันผิด ไม่อย่างนั้นฉันจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้อย่างแน่นอน อายี่คุณไม่เคยอยู่ในสนามรบใช่ไหม ก่อนที่เขาจะตอบกวนอูไปยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า สนามรบนั้นแตกต่างจากการต่อสู้ที่กล่องทราย แม้ว่ากลยุทธ์ของคุณอาจนำไปสู่ชัยชนะได้ก็ตาม แต่เวลาอยู่ในสนามรบเหตุการณ์มักจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และการเคลื่อนไหวที่ผิดเพียงครั้งเดียวอาจนำไปสู่ความพ่ายแพ้ได้ ดังนั้นแทนที่จะไล่ตามชัยชนะในระยะสั้นนี้ ทำไมไม่ลองมองการให้ไกลกว่านี้ดูล่ะ ตอนนี้คุณก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน กวนอูไปพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ช่วงนี้คุณดูเหมือนจะสร้างปัญหาให้กับเจ้าชายเจิ้นหนานมากมาย เซียวยี่หัวเราะและพูดโดยไม่รู้สึกรำคาญ เซียวไปแหล่งข่าวกรองของคุณกว้างขวางมาก นับตั้งแต่สายลับแจ้งข่าวว่าเจ้าชายเจิ้นหนานกำลังวางแผนที่จะถอดเซียวยี่ออกจากตำแหน่งซื่อจือ เซียวยี่จึงแอบดำเนินการกับซินเจียงตอนใต้ แม้ว่าด้วยแผนก่อกวนในปัจจุบัน เขายังคงไม่สามารถทำให้เจ้าชายเจิ้นหนานรู้สึกเจ็บปวดได้ แต่มันก็ทำให้เขาโมโหมาก กวนอูไปกล่าวว่า จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจมัน เซียวยี่ยักไหล่ ฉันแค่รำคาญ ตอนนี้คุณเป็นตัวประกันในเมืองหลวง เขากลับคิดปลดซื่อจือคนเดิมเพื่อแต่งตั้งคนใหม่ เขาไม่กลัวจักรพรรดิระแวงหรือ กวนอูไปวิเคราะห์ช้าๆ เขาต้องได้รับอนุญาตจากจักรพรรดิจึงจะปลดซื่อจือได้ เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิจะไม่เห็นด้วยกับเจ้าชายเจิ้นหนานที่ทำเช่นนี้ แล้วทำไมคุณถึงโกรธ ฉันไม่ได้ต้องการตำแหน่งซื่อจือ มีรอยยิ้มขมขื่นของเซียวยี่ สิ่งที่ฉันสนใจก็คือเขาไม่เคยใส่ใจฉัน เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นพ่อผู้ให้กำเนิดของฉัน แต่สายตาของเขาไม่เคยมองฉัน เขาไม่เคยสนใจฉันมาก่อนก็ตาม แม้ว่าฉันจะถูกทิ้งให้เป็นตัวประกันในเมืองหลวงพ่อก็ไม่เคยเสียใจเลยแม้แต่น้อย ตลอดทั้งปีเต็มไปด้วยคำพูดตำหนิ และไม่เคยมีคำพูดให้กำลังใจเลย ไม่มีความกังวลในคำพูด บางครั้งเซียวยี่ก็รู้สึกว่าสิ่งเดียวที่คู่ควรแก่ความกังวลของพ่อ ก็คือตำแหน่งซื่อจื่อของเขา คุณสนใจความรู้สึกพ่อคุณใช่ไหม บทที่609เซียวยี่สะดุ้งและรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา เมื่อเขาเกือบจะก้าวเข้าสู่ห้วงแห่งความเกลียดชังและความบ้าคลั่ง เธอคือผู้ที่ดึงเขาขึ้นมา เซียวยี่ส่ายหัวเล็กน้อยแล้วพูดว่า ฉันเคยสนใจ ตอนนี้มันไม่สำคัญแล้ว ในกรณีนี้ทำไมไม่เพิกเฉยล่ะ กวนอูไปพูดเบาๆ บัลลังก์ของเจ้าชายเจิ้นหนาน คือเจ้าชายนามสกุลแตกต่าง และมีอำนาจทางทหารที่เป็นอิสระในซินเจียงตอนใต้ นี่เป็นสิ่งที่จักรพรรดิองค์ใดก็จะต้องกลัว ในความเป็นจริงมีเพียงสองวิธีเท่านั้นที่จะทำ หนึ่งคือการอยู่ในเมืองหลวงอย่างสงบและคืนอำนาจทางทหารเพื่อลดความระแวงหลังจากได้รับตำแหน่งเจ้าชายเจิ้นหนาน ปัญหาคือคุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าอารมณ์ของจักรพรรดิจะเป็นอย่างไร เขาจะยอมปล่อยคุณไปไหม แล้วอย่างที่สองล่ะ ครั้งที่สองกลับซินเจียงตอนใต้ยึดอำนาจทหาร และยึดครองดินแดนนั้นเพื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ คำพูดเหล่านี้ทรงพลังมาก เซียวยี่อดไม่ได้ที่จะฟังกวนอูไปพูดต่อ แต่คุณยังเด็กอยู่ และแม้ว่าคุณคิดจะยึดอำนาจทางการทหาร คุณก็ไม่สามารถยึดมันไว้ได้ ดังนั้นตอนนี้จึงไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดี เวลาที่ดีที่สุดคือเมื่อจักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์ เมื่อคุณสามารถควบคุมซินเจียงทางตอนใต้และตัดขาดการควบคุมของราชสำนักได้แล้ว ทะเลและท้องฟ้าก็จะสดใสขึ้น เสี่ยวไปฉันคิดว่าคุณพูดถูก เซียวยี่พยักหน้าอย่างจริงจังและกล่าวว่า ฉันไม่อยากถูกคนอื่นควบคุมไปตลอดชีวิต ดังนั้น กวนอูไปกล่าวและทั้งสองคนก็พูดแทบจะพร้อมเพรียงกัน รอเวลาที่เหมาะสมเพื่อโอกาส ทั้งสองมองหน้ากันและยิ้มและกวนอูไปก็พูดต่อ เมื่อมองดูตอนนี้คุณเพียงแค่ต้องอยู่ในเมืองหลวงอย่างสงบและปลอดภัยเท่านั้น และไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งใดในซินเจียงตอนใต้ อุปสรรคทั้งหมดที่เจ้าชายเจิ้นหนานนำมา จักรพรรดิจะจัดการให้คุณอย่างแน่นอน ส่วนสิ่งที่คุณทำอย่างลับๆไม่ต้องห่วงว่าฉันจะเปิดเผย ทุกวันนี้เซียวยี่ดูเหมือนว่าเขาจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ถ้าเขาอยู่แบบเดิมนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไปในอนาคต จนถึงตอนนี้กวนอูไปก็กำจัดหมอกที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ทันใดนั้นเขาก็รู้แจ้ง ขณะที่พูดคุยและหัวเราะทั้งสองก็ทานอาหารเย็น จากนั้นจึงกลับไปที่ห้องชั้นในของห้องทำงานภายใต้สายตาที่เย็นชาของเสี่ยวซือ กวนอูไปประดิษฐ์โต๊ะทรายธรรมดาธรรมดาขึ้นมา และทั้งสองคนก็สรุปการต่อสู้ตามการโจมตีครั้งใหญ่ของซีหลง การต่อสู้นี้กินเวลาตลอดทั้งคืน และหากไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าร่างกายของนายน้อยของเขาไม่ได้อ่อนแออย่างที่เห็น เซียวซืออยากจะโยนเจ้าชายเซียวออกไปจริงๆเมื่อเซียวยี่เดินออกจากคฤหาสน์ของอันอี้โห ฟ้าก็สว่างแล้วจูจื่อซึ่งอดกลั้นมานานก็ถามในที่สุดว่า นายน้อยทำไมคุณถึงสนิทกับอันอี้โหคนนั้นล่ะ ทันใดนั้นเขาก็คิดถึงความเป็นไปได้ หรือจริงๆแล้วท่านไม่ได้ต้องการเป็นเพื่อนกับอันอี้โห แต่เพื่อที่ท่านจะได้รู้เขารู้เรา และต่อสู้ร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง โอย จูจือปิดหน้าผากหลังจากเซียวยี่สะบัดนิ้วชี้ดีดหน้าผากของเขาอย่างแรง เซียวยี่มองจูจือด้วยความโกรธ นายน้อยของคุณเป็นคนแบบนั้นหรือ แน่นอนคุณไม่ใช่คนแบบนั้น จูจือรีบตอบตกลงแต่รู้สึกผิดเล็กน้อยในใจ แต่เขาไม่สามารถบอกถึงลักษณะของนายน้อยได้จริงๆเซียวยี่ไม่สนใจและเดินไปข้างหน้า จริงๆแล้วเขาขัดแย้งกันอย่างมาก เดิมทีเขาไปที่คฤหาสน์อันอี้โหด้วยความตั้งใจที่จะหยั่งเชิงอีกฝ่าย ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดว่าจะมาสนิทกับกวนอูไป โอเคตราบใดที่เสี่ยวไปประพฤติตัวดีและไม่มาแย่งคุณหนูเจ้าเล่ห์ ฉันซึ่งเป็นพี่ใหญ่จะปกป้องเขาตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เซียวยี่เพิกเฉยต่อข้อเท็จจริงที่ว่ากวนอูไปอายุมากกว่าเขา และตัดสินใจอย่างมีความสุข เขากระโดดขึ้นไปนั่งบนเย่หญิง ดึงสายบังเหียนและมุ่งหน้าไปในทิศทางที่แตกต่างไปจากพระราชวังเจิ้นหนานอย่างสิ้นเชิง จูจืออดไม่ได้ที่จะตะโกน นายน้อยท่านกำลังเดินไปผิดทาง ทันทีที่คำพูดหลุดออกจากปาก เขาก็ค่อยๆตระหนักได้ว่านายน้อยไม่ได้ไปผิดทาง เขากำลังไปถูกทางแล้ว ทางไปคฤหาสน์หนานกง บทที่610คุณกลับไปก่อน เซียวยี่โบกมืออย่างสบายๆและในขณะที่เขากำลังจะขี่ม้าออกไป เขาก็เห็นจูซิงขี่ม้ามาอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เขาเห็นเซียวยี่เขาก็ตะโกนทันที ซื่อจื่อ เซียวยี่ดึงสายบังเหียนเบาๆเพื่อหยุด หันกลับมาแล้วถามว่า เกิดอะไรขึ้น จูซิงพูดอย่างเร่งรีบ ฝ่าบาท เรียกท่านให้เข้าเฝ้า เซียวยี่ไม่ต้องการไปเลย หลังจากช่วยเหลือจักรพรรดิในครั้งนั้นแล้ว ความไว้วางใจของเขาเพิ่มขึ้นทุกวัน และไม่เพียงแต่รองผู้บัญชาการอย่างเขา แทบจะลบคำว่ารองไปแล้วเท่านั้น เขายังถูกเรียกไปยังพระราชวังเป็นครั้งคราว และมอบหมายให้ไปทำธุระด้วย ดูเหมือนว่าเขาจะไปหาคุณหนูเจ้าเล่ห์ไม่ได้ในวันนี้ เซียวยี่รู้สึกเสียใจ เขาเปลี่ยนทิศทางและเดินทางไปยังพระราชวัง สิ่งที่จักรพรรดิมอบให้เขาเป็นงานที่ดีจริงๆยึดทรัพย์บ้านของคนอื่น ทุกคนทราบกันดีว่าการยึดทรัพย์เป็นงานที่ดี ตราบใดที่ไม่โลภมากเกินไปจักรพรรดิก็ยินยอมตามนั้น โดยธรรมชาติแล้วฮั่นฮวยจุนซึ่งมีบุญคุณในการช่วยเหลือด้วยจักรพรรดิก็แบ่งปันงานที่ดีนี้ให้กับเขาเช่นกัน พวกเขาทั้งสองรู้ดีว่านี่เป็นรางวัลที่จักรพรรดิมอบให้เป็นพิเศษ เนื่องจากไม่ใช่รางวัลขนาดใหญ่เมื่อมองจากภายนอก และไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะถูกขุนนางวิพากษ์วิจารณ์ คฤหาสน์ของเจ้าชายหยานและคฤหาสน์ของหยงติ้งโหได้ทำการตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้ว ทุกชื่อในบัญชีรายชื่อที่ถูกยึดได้จากคฤหาสน์ของหยงติ้งโห ได้กลายเป็นเป้าหมายของการชำระบัญชีของจักรพรรดิ หลังจากที่ศาลทั้งสามฝ่ายสอบปากคำและหลักฐานแล้ว เซียวยี่เริ่มมีงานยุ่ง ในเวลาเพียงไม่กี่วันคลังส่วนตัวเล็กๆของเขาก็เต็ม และเขาก็ไม่ได้เจอคุณหนูเจ้าเล่ห์ของเขามาเป็นเวลานานแล้ว งานจะเสร็จเมื่อไรนี่ เซียวยี่พูดกับตัวเองอย่างน่าเบื่อ ผู้บัญชาการ ทหารวูเฉิงขนกล่องขนาดใหญ่มาหลายกล่อง ของเหล่านี้คุณคิดว่าอย่างไร เซียวยี่ชี้ไปที่กล่องสองกล่องและพูดว่า สองกล่องนี้พวกคุณนำไปแบ่งกัน ส่วนอย่างอื่นคือบันทึกเข้าคลังหลวงโดยสุจริตและไม่อนุญาตให้ใครแตะต้องมัน ทุกคนรับคำแล้วไปทำงาน แม้ว่าทหารบูเฉิงส่วนใหญ่จะเป็นบุตรชายคนเล็กหรือบุตรอนุของตระกูลขุนนางต่างๆ แต่เงินเดือนของพวกเขาก็มีจำกัด ด้วยภารกิจอันแสนอ้วนนี้ ทุกคนจึงมีความสุขมาก แต่ไม่ว่าพวกเขาจะโลภแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่กล้าฝ่าฝืนคำพูดของเสี่ยวยี่ หลังจากทิ้งกล่องอื่นไว้อย่างซื่อสัตย์ พวกเขาก็ยุ่งอยู่กับการลงทะเบียน เซียวยี่หาวด้วยความเบื่อหน่ายและพึมพำกับตัวเองว่า ฉันสงสัยว่าคุณหนูเจ้าเล่ห์จะคิดถึงฉันหรือเปล่า ฮัตชิว หนานกงเย่จามอย่างอธิบายไม่ถูก แล้วเธอก็แตะจมูกของเธอ จากนั้นเธอก็พูดต่อ อี้เหมยคุณคิดว่าในบรรดาสาวใช้ชั้นสองในปัจจุบัน จะมีคนไหนมาแทนที่คุณได้บ้าง อี้เหมยจะแต่งงานในอีก1 เดือนข้างหน้าและลูกพี่ลูกน้องของเธอคือบ่าวที่อยู่ที่บ้านด้วย หลายวันก่อนหนานกงเย่เรียกเขาไปที่ห้องโถง เพื่อพบเขาและถามคำถามบางอย่างกับเขา จริงๆแล้วเขาเป็นคนฉลาดมาก หลังจากเขากลับไป อันเนียงถามใครสักคนเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ จากนั้นเธอก็ตกลงที่จะให้แต่งงานกับอี้เหมย ลูกพี่ลูกน้องของอี้เหมยรู้สึกดีใจมากเมื่อทราบข่าว จึงรีบไปที่บ้านของอี้เหมยเพื่อขอเธอแต่งงาน การแต่งงานของลูกๆที่เกิดในครอบครัวไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเอง พ่อแม่ของอี้เหมยจึงมาขอความช่วยเหลือจากนางหลิน หลังจากถามความตั้งใจของหนานกงเย่แล้ว นางหลินก็กำหนดวันแต่งงานให้กับอี้เหมยอย่างเป็นทางการ เมื่ออี้เหมยแต่งงาน จึงมีปัญหาการขาดสาวใช้ชั้นหนึ่ง แม้ว่าสาวใช้ชั้นหนึ่งในคฤหาสน์จะมีให้คุณหนูละ2 คน แต่หนานกงเย่ก็เป็นเจ้าหญิงแล้ว หลังจากกลับมาในครั้งนี้นางซูก็ทำการตัดสินใจเพื่อเธอ โดยให้มีสาวใช้ชั้นหนึ่งเป็น4 คน หนานกงเย่เลื่อนตำแหน่งไปเหอและไปหุ้ยขึ้นมา และเมื่อรวมกับชุยเอ๋อแล้วก็ยังขาดอีกคนหนึ่ง คุณหนูสาม อี้เหมยดูเหมือนจะพิจารณาปัญหานี้อย่างรอบคอบก่อนที่จะพูดว่า ฉันคิดว่าหญิงเอ๋อเป็นคนดีและเหมาะสม บทที่611เอาล่ะ หนานกงเย่ ตอบ อย่างไรก็ตามเธอมีคนจำนวนมากที่สามารถนำมาใช้ได้ คงจะดีมากถ้าหญิงเอ๋อสามารถช่วยเธอได้ เธอก็สามารถแทนที่เธอด้วยคนอื่น หนานกงเย่หยิบกล่องเล็กๆออกมามอบให้อี้เหมย พร้อมกับกุญแจทองเหลืองแล้วพูดว่า นี่ให้คุณเป็นของขวัญ คุณหนูสาม อี้เหมยรู้สึกประหลาดใจและพูดอย่างเร่งรีบ ฮูหยินรองได้ให้รางวัลแก่บ่าวแล้ว แม่ให้รางวัลคุณแต่นี่เป็นส่วนของฉัน หนานกงเย่พูดด้วยรอยยิ้ม เปิดดูสิ อี้เหมยมองดูเธออย่างขอบคุณ จับมือของเธอด้วยอาการสั่นเล็กน้อย เธอเปิดกล่องเล็กๆข้างในมีตั๋วเงิน200ตำลึง โฉนดที่ดิน10 ไร่บ้านหลังปานกลาง1หลัง ปิ่นปักผมทองคำที่ทำขึ้นใหม่2อัน และกำไลทองคำ1อัน คุณหนูสาม อี้เหมยถือกล่องและอดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตา มูลค่าของสิ่งเหล่านี้เมื่อแปลงเป็นสินสอด ก็มากเกินพอสำหรับคุณหนูจากครอบครัวที่ร่ำรวยที่จะแต่งงาน และเธอเป็นเพียงลูกสาวในครอบครัวทาส ฉันจำได้ว่าคุณดีกับฉันแค่ไหน หนานกงเย่พูดด้วยรอยยิ้ม อย่ากังวลไม่ใช่แค่คุณหลี่หลีไปหุ้ยและชุยเอ๋อ เมื่อพวกเขาแต่งงานฉันจะเตรียมสินสอดให้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นคุณสามารถเก็บไว้ได้อย่างสบายใจ คุณหนูของคุณร่ำรวย ฉันรวยจริงๆและฉันแค่นำของขวัญ2 หรือ 3 ชิ้นจากคลังสมบัติที่ได้รับรางวัลจากในวัง ดังนั้นของเหล่านี้จึงไม่ใช่ของคฤหาสน์หนานกง แต่เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของฉันเอง อี้เหมยยอมรับอย่างซาบซึ้งใจ ขอบคุณคุณหนูสาม ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปคุณไม่จำเป็นต้องมารับใช้ฉันอีกต่อไป ให้อยู่ในบ้านเพื่อทำชุดแต่งงาน ฉันจะให้คุณพักผ่อน10 วันก่อนงานแต่งงานของคุณ หนานกงเย่กล่าวด้วยรอยยิ้มว่า หลังจากคุณแต่งงานแล้วฉันจะให้วันหยุดคุณ1 เดือน จากนั้นคุณกับสามีของคุณไปที่ร้านของฉัน เจ้าของร้านที่นั่นจะสอนงานคุณให้คุณ3 เดือน หลังจาก3 เดือนเขาจะกลับไปบ้านเดิม และฉันจะฝากร้านทั้งหมดให้คุณ อี้เหมยหน้าแดงและพูดว่า ค่ะ คุณต้องจำไว้ว่าการหาเงินนั้นเป็นเรื่องรอง และจุดประสงค์ที่แท้จริงของร้านนี้คือการหาข่าว บ่าวเข้าใจแล้ว หนานกงเย่เตือนเธออีก 2-3 ครั้งก่อนจะให้เธอออกไป ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา อี้เหมยไม่เพียงแต่จะต้องสอนงานกับหญิงเอ๋อ และสอนให้เธอระมัดระวังในเรื่องการบริการเท่านั้น เธอก็ยังจะใช้เวลาที่เหลือของเธอที่นั่น ถึงไม่จำเป็นต้องรับใช้หนานกงเย่ที่บ้าน แต่เธอก็ปักชุดแต่งงานของเธออยู่ในห้อง เมื่ออี้เหมยเปิดประตูแล้วออกไป เธอเห็นลีหลีรออยู่ที่ประตูอยู่พักหนึ่ง เมื่อเห็นอี้เหมยออกมา ลีหลีก็ยิ้มและกล่าวแสดงความยินดีกับเธอ อี้เหมยอดไม่ได้ที่จะหน้าแดงและวิ่งหนีไปอย่างเขินอาย ลีหลีหรือไปเหอเดินเข้าไปในห้องด้วยรอยยิ้มและพูดว่า คุณหนูสามมีข้อความจากคุณหนูหกของตระกูลฟู่ เชิญคุณและคุณชายรองให้ไปที่คฤหาสน์ด้วยกัน หนานกงเย่พยักหน้าเล็กน้อยและรับมา เมื่อเธออยู่ในวังวันนั้น หนานกงเย่สังเกตเห็นว่าใบหน้าขององค์หญิงหยงหยางไม่ค่อยดีนัก หลังจากกลับจากวังเธอก็ส่งข้อความไปยังคฤหาสน์เจ้าหญิง แต่ก็ยังไม่มีข่าวคราวใดกลับมา ดังนั้นเธอจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องใช้ทางอื่น โดยบอกเป็นในให้ฟู่หยุนหยานเชิญเธอให้ไปคฤหาสน์ หนานกงเย่เปิดจดหมายและดูคำเชิญของฟู่หยุนหยาน ในอีก3 วันก่อนการสอบถงเซิง เธอจะพาหนานกงซินออกไปพักผ่อน หนานกงเย่ตอบจดหมายและส่งถุงปักให้ไปเหอ ให้ส่งไปยังคฤหาสน์ของเจ้าหญิงหยาง ซึ่งถือเป็นการยอมรับกำหนดการไปเยี่ยม หลังจากทำทุกอย่างเสร็จแล้ว หนานกงเย่ก็นั่งข้างหน้าต่างและถักปมค้างคาวที่ยังทำไม่เสร็จ ซึ่งแตกต่างไปจากปมปกติ เธอใช้เวลาคิดมากมายและถักมันเป็นเวลาหลายวัน เช่นเดียวกับนั้น3 วันต่อมา หนานกงเย่ก็พาพี่น้องไปเหอและไปหุยออกไปพร้อมกับหนานกงซิน ก่อนอื่นเธอไปที่ห้องโถงวูฟู่เพื่อแสดงความเคารพต่อเจ้าหญิงหยงหยาง เมื่อเธอเห็นหนานกงเย่พี่เลี้ยงถังก็ดีใจมาก แต่หยงหยางดูทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย หลังจากกล่าวคำอำลา ฟู่หยุนหยานต้องการพาพวกเขาไปที่สวน แต่หนานกงเย่ก็ไม่ขยับ แต่มองดูเจ้าหญิงหยงหยางด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองมองหน้ากันสักพัก หยงหยางยิ้มและส่ายหัวแล้วพูดว่า สาวน้อยไม่มีใครกล้ามองฉันแบบนี้มานานแล้ว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฝ่าบาทถึงไม่สนใจร่างกายของตัวเอง อย่างไรก็ตามหนานกงเย่ไม่สามารถทนต่ออาการของเจ้าหญิงหยงหยางได้จริงๆ อาจเป็นเพราะหนานกงเย่มองเห็นอีกด้านของผู้หญิงในตัวเธอ ซึ่งเป็นด้านที่เธอปรารถนาจะเป็น หยงหยางเงียบไปสักพักและในที่สุดก็พูดว่า หลิวเนียงคุณพาอาซินไปเล่นก่อน ย่าจะคุยกับอาเย่ ค่ะท่านย่า ฟู่หยุนหยานรู้แล้วว่าหนานกงเย่มาที่นี่เพื่อพบย่าของเธอ เธอจึงไม่แปลกใจในเวลานี้ หลังจากนั้นเธอก็พาหนานกงซินจากไปก่อน ขณะที่เดินเธอฟังหนานกงซินพูดคุยด้วยความสนใจอย่างมากเกี่ยวกับสุนัขล่าสัตว์ตัวใหม่ของเขา รางวัลจากการแข่งม้าครั้งสุดท้ายกับหยวนหลิงไป เมื่อเห็นว่าผู้คนที่รับใช้รอบตัวเธอเคลื่อนตัวออกไปทีละคนตามสัญญาณของพี่เลี้ยงถัง หนานกงเย่จึงขอให้พี่น้องไปเหอและไปหุ้ยถอยออกไป เธอก้าวไปข้างหน้าแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ท่านย่าหยงหยาง เย่เอ๋อขอเลือดท่านย่าหน่อยได้ไหม หนานกงเย่เม้มริมฝีปากเล็กน้อยแล้วพูดว่า อันที่จริงเย่เอ๋อรู้ว่าคำขอนี้มากเกินไป แต่เย่เอ๋อไม่อยากเห็นท่านย่าทำลายตัวเองแบบนี้ ดวงตาของหยงหยางรีลงและเธอพูดด้วยน้ำเสียงแข็งเล็กน้อย สาวน้อยไม่มีใครกล้าหาญขนาดนี้ต่อหน้าฉันมาหลายปีแล้ว เย่เอ๋อไม่มีความมั่นใจขนาดนั้น หนานกงเย่พูดตามความเป็นจริง เย่เอ๋ออิจฉาความสามารถในการสู้รบและความกล้าหาญของท่านย่ามาก เย่เอ๋อมีแค่ทักษะทางการแพทย์เท่านั้น ดังนั้นเธอจึงต้องการใช้ทักษะทางการแพทย์ของเธอเพื่อช่วยเหลือวีรสตรีผู้นี้ไว้ ไม่อย่างนั้นจะน่าเสียดายที่แผ่นดินนี้ต้องเสียผู้หญิงที่มีความสามารถสูงและกล้าหาญไป หยงหยางเงียบไปและมีความเงียบไปทั่ว ขณะที่หนานกงเย่ก็ยืนเงียบๆอยู่ข้างๆโดยไม่ถอยกลับ ขณะที่ป้าถังก็ยืนอดทนเมื่อเธอกำลังจะพูด จู่ๆหยงหยางก็พูดขึ้นมาว่า อาเย่ รู้ไหมว่าบางคนก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป เธอกล่าวอย่างจริงจัง ในชาติที่แล้วหลังจากตระกูลหนานกงถูกประหารชีวิตทั้งตระกูล เธอก็ไม่อยากอยู่คนเดียวนับครั้งไม่ถ้วน แต่สุดท้ายเธอก็รอดมาได้เธอพูดว่า แต่ตราบใดที่คุณยังมีความปรารถนาแม้ยากจะสมหวัง คุณก็ควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ความปรารถนาเหรอ หยงหยางพึมพำกับตัวเอง ใช่แล้ว หนานกงเย่สบตาเธอแล้วพูดว่า ท่านย่าหยงหยางตราบใดที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ จะมีช่วงเวลาที่ความปรารถนาของท่านเป็นจริง แต่เมื่อท่านตายจะไม่มีโอกาสอีกเลย อีกครั้งหลังจากนั้นเธอก็ถอนหายใจพยักหน้าเบาๆ และพึมพำกับตัวเองด้วยเสียงที่แทบไม่ได้ยิน ถ้าอย่างนั้นก็มีชีวิตอยู่ ป้าถังที่อยู่ข้างๆเธออดไม่ได้ที่จะร้องไห้และเธอก็หันไปซ่อนหน้าและร้องไห้อย่างดีใจ